ในหลายๆความสัมพันธ์ที่ผมเคยเห็นนะครับ จะมีการพูดถึงความรำคาญกันอยู่บ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกที่รำคาญแม่บ่น หรือภรรยาที่รำคาญสามีกรน หรือพ่อแม่นี่แหละที่รำคาญลูกที่ดื้อ นะครับต่างๆนานา ทีนี้ความน่าสนใจมันคืออย่างนี้ครับ ตั้งแต่ผมใช้ชีวิตมาเนี่ยแล้วเวลามีใครคนหนึ่งในครอบครัว จากไปที่เรารักนะครับ ไอสิ่งที่กลายเป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่สุด มักจะเป็นสิ่งที่คนคนนั้น ที่ยังอยู่ครับ คิดถึง แล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง กับสิ่งที่หายไปสิ่งนั้นอย่างเช่นนะครับ เบื่อจังเลยตอนที่แม่อยู่เนี่ยชอบบอกว่าให้ เก็บกวาดห้อง วันที่แม่ไม่อยู่กับเรา วันที่แม่อาจจะประสบอุบัติเหตุอาจจะป่วยอาจจะเสียชีวิตนะครับ หรือแม้แต่อยู่ ใน ต่างประเทศที่ไกลกัน ไอ้สิ่งที่ลูกมักจะบ่นว่าคิดถึงที่สุดเนี่ย ก็มักจะเป็นสิ่งนี้แหละว่าโอ้โห แม่มาเถอะ มาบอกให้เก็บกวาดห้องเลย เสียงแม่อยู่ไหนเนี่ย ที่เคยบอกเราว่าให้ไปอาบน้ำกินข้าวกินข้าวหรือยังลูกทำอันนี้หรือยังลูกล็อกประตูบ้านหรือยังลูกถอดปลั๊กอันนี้หรือยังลูกรำคาญมากตอนมีชีวิตอยู่แต่ตอนแม่ไม่อยู่ มาเลยแม่ แม่อยู่ไหนมาบ่นให้ฟังหน่อย อันนี้เป็นจริงในหลายกรณีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามีที่รำคาญภรรยาภรรยาที่รำคาญสามีสามีบอกรำคาญจังภรรยาก็บ่นให้ฟังนักแต่พอภรรยาตายจากไป สามีบอกว่าอย่าให้เสียงบ่นเหล่านั้น กลับมาทั้งหมดเลย สิ่งนี้ครับผมแค่อยากจะเล่าเป็นข้อคิดให้ฟังว่า เวลาที่เรารู้สึกรำคาญใครคนหนึ่งที่เรารักในครอบครัว ลองถามใจตัวเองดูดีๆว่า ถ้าไม่มีสิ่งนี้อีกต่อไปเลยเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ถ้าไม่มีแม่ ไม่มีพ่อ ไม่มีภรรยาไม่มีสามีไม่มีแฟนไม่มีลูกที่อยู่ตรงนั้นให้เรารู้สึกรำคาญเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ถ้าเราลองนั่งซึมซับและคิดดูดีๆเนี่ย ใจมันจะหวิวๆ แล้วเราก็จะนึกเริ่มซาบซึ้งอะครับว่าจริงๆแล้ว ไอ้สิ่งที่เรารำคาญแทบตาย จะกลายมาเป็นสิ่งที่เราคิดถึง จับใจในยามที่คนนั้นไม่อยู่กับเรา ทีนี้ผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องหยุดแก้ไข แต่ผมแค่อยากให้เราหยุดกลุ้มใจ นะครับมันต่างกันนะครับ ถ้าใครที่บ่นพูดมากแล้วเรารู้สึกไม่ดีหรือสามีภรรยากรนอะไรเงี้ยเราแก้ไขได้ครับเราบอกเขาได้เราพาเขาไปรักษาได้เราพูดให้เขาฟังได้เราพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะอยู่กับเขาให้มีความสัมพันธ์ระหว่างกันให้ดีที่สุดได้ เราแก้ไขแต่ไม่ต้องกลุ้มใจครับเพราะอย่าลืมว่าอย่างที่บอก สิ่งเหล่านี้แหละคุณไม่ต้องทุกข์กับมันมากหรอก เพราะแม้แต่อาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ที่อยู่กับภรรยามาแบบเป็นเวลานานแล้วก็รักภรรยาของเขามากเนี่ยนะครับก็เคยบอกไว้ว่า คุณรู้ไหมเวลาภรรยาผมเนี่ย มาบ่นให้ผมฟังเรื่องล้างจานไม่ล้างทำไมไม่อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย อาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์นะครับที่เดินสู่อิสรภาพ จากเหนือนะครับภาคเหนือลงสู่ภาคใต้นะครับและเขียนหนังสือที่ดีมากเนี่ยบอกไว้เลยว่าผมจะหลับตานะครับแล้วก็ยิ้มขอบคุณทุกครั้งว่านี่มันเสียงสวรรค์ นี่มันเป็นเสียงเป็นเหมือนเสียงสวดมนต์เป็นเสียงพร เพราะว่ามันแปลว่าภรรยายังอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะบ่นให้ผมฟัง แล้วหลังจากนั้นแหละเขาก็จะไปพูดกับภรรยาดีๆว่าอย่าพึ่งเลยนะจ๊ะยังไม่ว่างนะจ๊ะเดี๋ยวทำให้นะจ๊ะพูดดีๆก็ได้นะจ๊ะหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ได้ คุณไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ครับคุณอาจจะทำน้อยกว่านั้นก็ได้แต่อย่าลืมว่าคุณไม่ต้องกลุ้มใจ แต่คุณแก้ไข เพราะสิ่งที่คุณรำคาญ มันก็จะเป็นสิ่งที่คุณคิดถึง เกี่ยวกับคนคนนั้นมากที่สุดในวันที่เขาไม่อยู่กับคุณ ผมหวังว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และรักคนที่อยู่รอบข้างคุณได้มากขึ้น เพื่อที่คุณจะได้ไม่เสียใจในวันที่เขาจากไป ว่าคุณรำคาญคนที่รักคุณ นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างสุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ